ลงเลย อืม น้ำพุ่มพุ่ม
สวัสดีครับ
เฮ็ดสองสันใส่หลายอีกอันหนึงใส่กระป๋องหน่อยอยู่ใส่
นะครับ พิธีอีสานบ้านเฮาครับ ปั้นเจดีย์ปั้นแขครับ
เดี๋ยวเลยนั่นน่ะ
ปั้นเจดีย์ปั้นแข
เจดีย์สันสอง เอาตรงนี้เจดีย์สองสัน
ที่ เตียงบ้านครับ เตียงบ้านทางอีสานบ้านเฮา รวมด้วยช่วยกันครับ
ได้ไม่ ผลใจ
เมืองแคครับเมืองแค
จระเข้จระเข้
ปั้นโดยป๋าครับมันจะเพิ่นงุ่มหยังรู้นั่น
เฮ็ดเตาโอมาแม่นเฮ็ดกบ
อืม เพิ่นจะเฮ็ดเอฟเอฟเพิ่นว่า
เฮ็ดจะนายกล้วยมาเหยียบ
อืม
เออแขกเลยย่านไอ้แขก
<laughs> เออ
ตาแดงมาใส่ได้ไหม ตาแดงใส่จริงๆมันจะย่านนะ
น่ะ เอฟ เอฟ เพิ่นว่า เอฟ เอฟ
กบ
เอา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเนี่ย
มันมีคนไปไก่มันเดียว ผมดิว่าไต่เอาตัวนี้แหละ
ปัญหาคมบานบริคนยากอยู่นี่
อ๋อ
นึงครับมัน
ลม
ตัวผู้กบตัวแม่บัด
เพิ่นจะปั้นอะไร
เพิ่นเข้าคมกันเลย
ไข่เตาไข่แขก
บอกเฮ็ดเตาเฮ็ดกบเพิ่น เฮ็ดกบเพิ่มกันเออฮู้แล้วล่ะเว้ย
คมกัน
บุญเบิกบ้านครับ
เดี๋ยวก็ไรเว้ย
รวมด้วยช่วยกัน
กบเนี่ยกัน
ร่วมด้วยช่วยกันครับ ปั้นแข
กบเอียงก็กบคม
กบคมกัน
โอม
กบคมหนาเลี้ยงไหม
พ่อพ่อเดี๋ยว
พอพอนะ
เอาเอาถ้วยมาถ้วย มีถ้วยมา
เดี๋ยวหาไม้มาเสียได้ยังไงกล้วยมาเหยียบพังไป
เร็วจะทำไหมเนี่ย
เรียกป้อนนี่เรียกกล้วย
เอาสามซาซาเล้งสี่ซาเล้งมามุ่นไว้
เนี่ยมาดู
อืม
วิธีการทำมาดูใกล้
กันแล้วเนาะ เปิดกับว่าเอาไปอยู่
<laughs>
กันไว้ยาว
ๆเอา
มึงครับ มันจะเป็น สิเป็นเตาเพื่อนเรารู้
เออที่ยิ้ม
มันสิเป็นเตาบ่
เอาดินไปปั้นดินเปียกๆไปปั้นข้าเดียวก็แล้วตอนไปฟันปุกปุกปุกนี่ไง โอ้ย นี่กระดอง มันค่อยแข็ง <laughs> ค่อยเฉียบบ่แตก
เตาเกิดโดนโดนจังไม่ขน
ฝนตกมาก็บ่ละลายตัวนี้
เตาเกิดไม่บ่มีขนหรอก
สาวเทศสาวเสด็จน้ำน้ำเนาะ
เป็น ประเพณี ทางอีสานบ้านเราครับ เบิกบุญเบิกบ้าน ปั้นแค่ปั้นเจดีย์
บ่ต้องเฮ็ดขึ้นมาให้เรา
ความสามัคคีของชุมชนครับ
เตาเด้อ
ความสามัคคีของชุมชนเฮา
เตาให้เป็นเตาเด้อ เขาบอกกบพุ่มกันอีหลีเด้อเนี่ย วันนี้ปั้นเงินอีกันนี่เอาไปใส่อีกนี่ เริ่มแล้วเริ่มแล้ว นั่นบอกแล้วบอกแล้วบอกแล้วต้องมีตีนทั้งเทิง
โอ้ตัวน้อยตัวน้อย
ตัวน้อยตัวน้อยอยู่ข้างเทิง
คุ้มกันเลย
เตาโอ้เตาห่วงลูก
อืม มีมีลูกขี่หลังพร้อม
ลูกขี้หลังคนน่ะโอ้พูดอะไร
บอกปัญหาแบบมาใส่มัน
ลองถามลูกเดียวมันตัวผู้ตัวเมียตัวผู้ให้ลูกมัน
พูดอะไรอ๋อ เตาคม เตาคมเนี่ยเลยคมคมเนี่ยมันนี่
แขกแขกก็คือแขกป่วย
เอาเอาเตาคมมันได้เลย
แกบ่บ่มื่นตาเด่น
แขวท่านใจตา
ตา
บ่ท่านได้
หาลูกแก้วหาลูกแก้ว
ตามมาใส่
หาลูกแก้วมาใส่ตามัน
ตาแดงตา
นี่คน
มันเต็มเลยเนาะ
โอ้เพราะคุณว่าสิเฮ็ด ปั้นไปเรื่อยๆวันนี้เอาเตาโค้งกัน
<laughs> ทำอะไรแล้วกับแต่งเอา ครับเริ่มประดับดอกไม้ครับ
ใส่ตาใส่ตา
โอ้ยดอกสีแดงดอกนี่นี่นี่สีจังสีนี่
ทนทน ทนเจ้าขี้ไปเอาอยู่หม่องอยู่ไอ้ยำปูไป
เอาอย่าง
อยู่ยำปูดอกไม้
โอ้ ได้ได้ได้ไปเอา
เอาอยู่ดิ
เดี๋ยวมีอยู่ดิล่ะ
บ่ดอกไม้อยู่ในกระคูแม่เต็ม
หาดอกหามันยุ่ง
เอามาอยู่
เหยียบเอาดอกไม้ออกลูกดอกหาง
ได้ตาเนี่ย
บ่อยู่พุ่นไอ้ดอกไอ้ไอ้นั่นแม่ ดอกจำปีแม่
เอออยู่ในตา
เป็นหาอยู่แตะก่อน
เอาดอกนี้มาให้แป้ง
ปั่นพญานาค
ว่ามันไปกินได้เลยหมา แกกับมันดีอันนี้
เริ่มปั้นครับ รวมด้วยช่วยกัน
อยู่ในหม้อ
ก็เอิ้นว่าเนี่ยก็เฮ็ดบุญเบิกบานประเพณี บุญบ้านครับเฮ็ดบุญบ้าน
เตาลูกเตาเมีย ใจอีเหลีย มันเอาเอาเลย
รัตนาชัยไปเปิดสองสามงาน
เอาเนี่ยยางจะ
เสร็จเรียบร้อยครับ สวยงาม
แสดงว่ามี
นะครับ
มันมีปลากระโฮ ที่ที่เขาเทศขึ้นมานั่นปลานิ่น
อันนี้แคครับเจดีย์ ตัวนี้ปลาโด <laughs> มีปลาตุก
แต่แม่นมีบัตรเดียวอาจจะได้อยู่
จะไปใช้ฝุ่นสิ บ่สิไปอุ่นเขาฉันได้กินอยู่
อาบน้ำหมดละ
เดี๋ยวนะครับแต่แล้วครับแล้วแล้ว
อุ่นหอดเขาอยู่
เดี๋ยวเฝ้าจังหน่อยครับงัวควายจะมา